ไปนอนไปเถอะ คิดอะไรไม่ออก
โฟ แกไปเขียนเนื้อเพลงแกเป็นไร
เอาตัวแม่ไปด้วย
เป็นไร
นอยเลย
นี
เป็นไร่
เปล่ามัน แค่คิดอะไรนิดหน่อย คิดว่า
ไม่นิดเลย
เพลงมัน
ไม่นิดหน้าออกเลย
ถ้าเทียบกันอะไรเงี้ยระหว่างสองทีมมันชัดเจนอยู่แล้วไง
ทำให้มันมีความสุข
มันต้องคิดอย่างนี้ด้วยนะได้ร้องเพลงตัวเองชอบก็ดีออก
เออ
ก็ใช่แต่ก็อดคิด คือพอมันออกสองคนเลยมันรู้สึกแบบมันไม่ใช่แค่ใจหายอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าใครด้วยหรอ ยิ่งสำคัญคือ ถ้าดูแต่เพลงยังไม่รู้ว่าใครร้องเป็นยังไงดูแต่ list เพลง4เพลงกับ5เพลงอะ5เพลงที่ฝากรักเลือกกันคือมันแบบ มันโชว์อะมันโชว์ได้อะ แต่4เพลงที่เราเลือกกันมาคือ ตอนนี้พี่ประชุมก็บอกว่า ขอเอารอดดีกว่าเราดูตามศักยภาพเรามันก็เป็น4เพลงเนี้ย ซึ่งมันแบบมันป๊อปมันติดหูใช่แต่มันไม่โชว์อะไรเลยเว้ย ไม่ได้โชว์อะไรเลย รู้ทั้งรู้นะ แต่ดีกว่าพี่เอาเพลงใหญ่แล้วพี่เอาไม่รอดอะเข้าใจความหมายปะ แล้วคือแบบพอแบบฝากรักเลือกเพลงมา5เพลงคือแบบ เน้นเน้นทั้งนั้นอะแต่ละดอกนี่คือแบบกระแทกเข้ากระแทกเข้ามันเหมือนรู้ตัวว่าแบบ อะไรจะเกิดขึ้นอะ พี่ทำดีมากกับเธอทำดีอะมันเท่ากันเลยนะเว้ย เข้าใจปะด้วยเพลง
โอ้คิดอย่างนี้ทำไม
อ่ะพี่มองตามความจริงถูกป่ะ4เพลงที่เบาๆบางๆร้องสบายๆคนก็ใครก็ร้อง แต่พอเธอเลือกกันแต่ละเพลงแบบโห แต่ไม่ได้แบบเป็นอะไรแต่แค่หมายถึงว่า มันก็ไม่อยากเห็นภาพทีมตัวเองเหลือแค่6คนป่าวะ มันน้อยไปอะ ที่มันจะมาน้อยตั้งแต่ตอนนี้นึกออกไหม แล้วมันไม่ใช่คำว่าไม่ยุติธรรมแต่มันแบบมันไม่ โอเค
มันดูอ่อนใจ
คิดไปก่อนทำไมอ่ะ
นี่ยังถามกันในบ้านกันเมื่อกี้ยังถามกันเลยว่าวิงนี่ใครแพ้วะสรุป
ฝากรักอาจจะแพ้ก็ได้
ฝากรักมี10ฝันและไฟมี8ตอนนี้ เข้าใจความรู้สึกปะมันหายเรามีความรู้สึกสูญเสียอยู่ตอนเนี้ย
พี่โม ตีเลย
แต่กินเลยนะเงือก
ไม่
เขาไม่มีหางแล้ว
เปิดพุง
เอารอ
เปิดพุงโชว์ใครทำอะไร
เปิดพุงเปิดพุง
ไม่
ใครทำอะไรให้ไม่พอจะเปิดพุงเลย
ใครทำอะไรไม่พอใจเปิด
พวกแตก
แล้วแบบ
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดูแต่ดูหน้า
น่ะไม่เป็นไร
บอกว่าอย่า
คิดทำไม
Every night long ago, never to walk in anyone's shadow.
ไม่ใช่ว่าเลือกเพลงยากนะแต่คือทุกคนแบบเลือกเพลงนี้สำหรับในสองเพลงแล้วเพลงไหนง่ายกว่ากันคือเลือกเพลงนั้นไม่แต่ว่าคือแบบไอ้นี่อยู่นะ
คือที่เขียนไปเนี่ยไม่ได้กะจะร้องเลย
เออใช่ไม่คิดจริง
ที่เขียนไปเนี่ย
กะร้องเล่นกะร้องเล่น
ไปนึกว่าจะให้ร้องใช่ร้องเล่นใน
นึกว่าแบบ
นึกว่าคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
เออ นั่นแหละ คือแบบอยากหอนไงตอนนั้น ไม่ต้องรู้ว่าเอาแล้ว
นี่กะอยากร้องตั้งนานแล้วไงร้องเล่นน่ะไม่ได้คิดว่ากะว่าจะเอาร้องแบบขึ้นเวทีไง
ทุกคนคิดเหมือนกันหมดอะดูอีนี่เขียนฮีโร่ท่านตกสบาย
คาราโอเกะอะไรเงี้ยใช่ไหมตอนที่เราร้องเล่นกันน่ะ
ๆใช่
ก็กะว่าจะเป็นอย่างนั้นไงไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นแบบ
คือเหมือนเริ่มใหม่อ่ะ เป็นวีคแรกอ่ะ คือเราต้อง
แต่มันยากกว่าวิกแรกตรงที่ไม่มีใครไกด์อะไรให้เราเลย
ทำ
ไม่มีครู เขาถือว่าเราเรียนมาเยอะแล้วไง
เป็นการสอบมิดเทอม
เหมือนสอบไง
ทำตามที่เรารู้สึกว่าเราทำดีความมั่นใจตรงนั้น
อย่าลืมโฟกัสว่ามีความสุขเวลาขึ้นเวทีแค่นั้นเอง
ใช่
อันนี้สำคัญที่สุดถ้าไม่มีความสุขเวลาขึ้นอ่ะคือจบเลย
ซ้อมแล้วก็มีความสุข เธอจะบิดฟิวชั่นใช่ไหม
เอาอย่างเงี้ยนี่โรคจิตว่ะ แล้วบีบเราไม่ใช่บีบออกหมดนั่นน่ะ
ออกหมด เออ
เออ
เออ I dream a dream
โรคจิตอะ